Ah ni satu tempat lagi nak ayat tu kedai ah ข้าวหน้าเป็ด Oh, ข้าวหน้าเป็ด Oh, tengok laksana tu. Oh, sedap. Oh, หน้าเป็ดเด้ Tengok หน้าเป็ดyo ni. น่ากินเลยทีเดียว Kak, ร้านนี้ชื่ออะไรครับ
บางเสนชวนชิมค่ะ
ฮะ
บางเสนชวนชิม
อ๋อบาเซนชวนชิง แล้วก็ข้าวหน้าเป็ดนี้กะขายนี้ประมาณกี่ปีได้เลยฮะ
อายุพ่อก็ประมาณสามสิบกว่าปี
โอ้ทำไมพ่ออยู่ทำไมพ่อใคร
ใช่ค่ะแล้วก็นี่อายุลูกอายุลูก
ฮะ นี่รุ่นลูก
ใช่ค่ะรุ่นลูก
ใครอยู่ที่ไหนอะแต่ก่อน
ขายอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ใครอยู่ตรงนี้
ใช่
กี่ปีได้แล้วนะ
สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปีแล้วขายอยู่ตรงริมทางตรงนี้โอ้น่าจะอร่อยนะ
<laughs>
นี่
ก็ได้
นี่เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนหาดใหญ่
เป็นคนหาดใหญ่เลยเหรอ
ใช่
มุสลิมหาดใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
ปิดปิดเปิดตอนไหนปิดตอนไหนครับ
เปิดห้าโมงเย็น
อ่าเปิดห้าโมงเย็นแล้วก็ปิด
แล้วก็ปิดสี่ทุ่ม
แล้วเวลาฝนตกนี่ขายยังไงครับเนี่ย
กางเต็นท์ค่ะ
การเต้น
ใช่ค่ะ
ไม่เปียกนะคนมากิน
ไม่เปียกไม่เปียก
ไม่เปียกนะ
ใช่ค่ะ
นี่นะครับบุกุครับบุกุบุกุสองห่อเลยนะ
ครับเออ
ที่เรากินเนื้อมันเป็ดเนี่ยจุดจุดไหน
มันแล้วแต่ชอบค่ะ
ฮะ
ส่วนมากจะกินหนังล้วนๆบางคนก็เป็นหน้าอกบางคนก็เป็นสะโพก
อ๋อเอาเป็นจุดนี้ดีกว่านะ
สะโพก
จุดนี้เออ
ได้ค่ะได้
จุดนี้มันจะอร่อยดี
ได้ค่ะได้
เออ
ทั้งสองห่อเลยเหรอคะ
อ๋อสองห่อสองห่อเลย
มันสะโพกเหมือนกันนะ
อ่าขายห่อเท่าไหร่ครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาทโอ้ราคาถูกจังนะแต่ก่อนนั้นขายอยู่เท่าไหร่สิบสามสิบกว่าปีก่อน
ห่อละยี่สิบบาทขึ้นมาเรื่อยๆเป็นยี่สิบห้าสามสิบสามห้า
ยี่สิบบาท โอ้ เดิมเดิมร้านอยู่เดิมเดิมตรงนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ตอนนี้ยังขายดีอยู่ไหม
ร้านร้านพ่อใช่ค่ะ
ดีอยู่ไหมเนี่ยได้อยู่นะเหมือนเดิมนะเศรษฐกิจอย่างนี้ขายเหมือนเดิมนะ
ได้อยู่เหมือนเดิมค่ะ ได้ค่ะบาง
โอ้แสดงว่าอร่อยมากเลยถ้าไม่อร่อยเขา
ลองชิมดูลองชิม
เออถ้าไม่อร่อยนี้แน่นอนเขาไม่มากินหรอกอยู่ไม่ได้หรอกเศรษฐกิจแบบนี้นะได้หรอได้โอ้ได้ได้ได้
ย่างนี่น่าจะกินกับก๋วยเตี๋ยวมันจะอร่อยกว่า
เป็ดย่าง
ใช่ค่ะถ้าจะใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะเป็ดย่าง
ไหนไหนย่าง โอ้เหรออ๋อสับสับเลยสับเลย
ถ้าใส่ในก๋วยเตี๋ยว สับใส่ในถ้วยแบนเลยนะ
อ๋อ เอออ่านี่kata ah itik bakar tu kalau boh makan dengan mi tu orang makan mi. Lepas tu makan dengan mi ni, oh sedap lagi nanti tengok lagi. อันนี้กินตรงนี้นะ
ครับใส่จานเลย
น่าจะลองชิมสักสักสักนิดหนึ่ง
ได้บางคิดหน่อย
หน่อยโอ้
มันไม่ขาว
อร่อยจริงๆเลย
มันนิ่ม
มันแล้วก็นุ่มนิ่มดี
ใช่ มันไม่แข็ง
อืมมันไม่แข็ง
บางคนเข้าใจว่าจะแข็งเหมือนเวลาเราทำต้ม
นี่ไปย่างกับอะไรนี่
มันมีเตาของมันค่ะ
อ๋อย่างมาจากบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะทำมาจากบ้าน
โอ้ ย่างที่นี่ก็มันก็ลำบากเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะคือทำมาจากบ้านทุกอืย่างเลยบาง
อ ม yo bakar rumah mari buat rumah siap lah. Ya ada เครื่องเครื่อง bakar yo dah. ได้อบหรือว่าในอะไรฮะ
มันเป็นหม้ออบของมัน
อ๋อหม้ออบฮะyo yo bakar rumah baru bagi.
อะไรครับเลย
โอเคลองชิมดูลองชิมดู Oh,
Kena yang dak.
ใส่ในก๋วยเตี๋ยวมันจะอร่อยมัน
terangkat, terangkat dah. Terangkat.
Kena yang dak, kena yang dak.
จะหอม
Oh, ni yo boh nyicoh, yo boh po lagi ni.
Kena yang dak. Kena kena ya dah ni.
Oh. Ni dah ni. Dah terangkat tengok rasa rasa mana.
Dah ya batang.
Rasa mana ni?
Mak.
Tengok.
Oh. Mak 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 mak.
Oh.
Au.
You know, makan rasa mana?
Dak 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 enggak.
Tak boleh hari lagi kali lagi.
Mari boleh lagi. Boleh lagi kalau dia bawa lagi pula.
Oh, boleh hari dah. Boleh hari lagi dah. Lepas tu,
Tang. Ceklik tang.
oh ya atau ni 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 ni. Ni ni kita nyicoh, nyicoh dengan itu ya sikit. Sambal ya sikit. Ya tuai atau sedap sungguh. Hak ni kecak dah rasa sedap juga ah.
Ngelak ngelak aja.
Lepas tu hmm. Aduh. Saya nak oyak atau itik bakar. Kalau di rumah tak makan serak. Tapi duduk sini boleh makan. Hmm. Boleh itik ke payah dah rumah kita. Hari dah kalau dah mau hari duduk di Wong Wian Napuk. ประมาณกี่ร้อยเมตรจากวงเวียนน้ำพุสองร้อยเมตรได้ไหม
ได้ค่ะประมาณ
อ่าสองร้อยเมตรแล้วก็ jalan lagi besi.
อยู่หน้า โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเลย
Apa hari ni? อ่าอยู่หน้าโรงเรียนเทศบาลหนึ่งอ่าdi pagar โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอ่าโอเค sekarang ni dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.